คุณผู้ชมคะอย่างที่รู้กันนะคะกว่า 20 ปีของความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะรัฐบาลเดินหน้าขับเคลื่อนกลไกสันติสุขคืนความมั่นคงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะพร้อมส่งมอบพื้นที่คืนให้กับฝ่ายปกครองในปี 2570 ค่ะหมุดหมายนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะคะว่ารัฐบาลจะมุ่งมั่นที่จะนำพาชายแดนใต้สู่การเป็นพื้นที่แห่งสันติสุขรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างไม่หยุดหย่อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบ การก่อเหตุรุนแรง การลอบวางระเบิด และการลอบยิง ได้พรากชีวิตทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ และประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปอย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์ที่เปราะบางนี้ รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนกลไกสันติสุข เพื่อนำพาแสงแห่งความสันติสุขกลับคืนสู่ชายแดนใต้ เป้าหมายคือการสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ปราศจากความหวาดกลัวและเดินหน้าสู่การพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน อย่างเหตุการณ์ระเบิดในถังขยะใกล้ปากทางเข้าตลาดโต้รุ่งเขตเทศบาลเมืองปัตตานี เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ได้สร้างความวิตกกังวลไม่น้อย และถึงแม้ว่าปัจจุบันพ่อค้าแม่ค้าต่างกลับมาค้าขายได้ตามปกติ แต่ทว่าเสียงสะท้อนจากใจจริงของผู้คน กลับเผยให้เห็นถึงความรู้สึกยังไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย เพราะหลังเหตุการณ์ความไม่สงบแต่ละครั้ง ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจในพื้นที่
ล่าสุดเดือนที่แล้วก็เพิ่งระเบิดมาถูกไหมฮะอันดีว่าเป็นการตักเตือนคือไม่มีเนื้อ ก็ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาไปเป็นอาทิตย์ ก็ลุงเงียบไปเลยครับ ก็คือไม่มีคนมาซื้อเลย สงสารแม่ค้าแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นตรงที่ว่าเราให้คุยกับท่านนายอำเภอมั่งอะไรสสพชแบบมา ร่วมเฝ้าอ่ะแต่นั่นก็คือเป็นกำลังใจว่าเขาช่วยดูแลพวกเราส่วนหนึ่ง แม่ค้ากับชาวบ้านก็เริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้เริ่มเข้ามาค้าขายเหมือนเกือบปกติ
ความท้าทายจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ รัฐบาลได้ตอกย้ำถึงความห่วงใยและเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ล่าสุดพลเอกณัฐพงษ์ นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อหารือร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง การประชุมครั้งนี้เป็นการรวมพลคนสำคัญ ทั้งแม่ทัพภาคที่ 4ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ผู้แทนจากฝ่ายมหาดไทย เพื่อร่วมประเมินสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ ร่วมหาทางออกและมาตรการรับมือที่ครอบคลุม พลเอกณัฐพงษ์เน้นย้ำว่าหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือการขับเคลื่อนตามแผนงานของกอรมน.
ที่มีเป้าหมายในการส่งมอบพื้นที่คืนให้กับฝ่ายปกครองภายในปี 2570
รัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็มารับทราบข้อมูลจากทางกน.ภาค 4 ส่วนหน้านะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในแผนงานของกรมน.เนี่ยเราจะมีการส่งมอบพื้นที่ให้กับทางฝ่ายปกครองเนี่ยภายในปี 2570 นะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีก 2 ปีเศษเพราะฉะนั้นก็จะมา พูดคุยสำรวจความพร้อมหรือว่าในสิ่งใดที่ยังจะต้องเร่งรัดในการที่จะเตรียมการก็จะได้มีการเร่งรัดนะครับ จากการรับฟังการบรรยายสรุปก็มั่นใจในกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้านะครับแล้วก็มั่นใจในทุกหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่
นอกจากการประชุมหารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคง พลเอกณัฐพลได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิม โดยเริ่มต้นที่วัดตานีนารสโมสร ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธในพื้นที่ จากนั้นจึงเดินทางไปพบปะกับผู้นำศาสนาอิสลาม ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี การเข้าถึงและพูดคุยกับทั้งสองศาสนสถานสำคัญนี้ตอกย้ำถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐกับศาสนาให้เดินหน้าไปด้วยกัน เพราะในพื้นที่ชายแดนใต้ ความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันระหว่างศาสนา คือรากฐานสำคัญของการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน
ได้ฟังจากท่านว่าอนาคตนะตอนนี้กำลังยังพูดคุยอยู่ว่าจะคืนพื้นที่ให้กับพวกเรา ฝ่ายปกครองอะไรแบบนี้ชุมชนช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังดูแลกันเองภายในชุมชนภายในพื้นที่ค่ะ ถ้าถึงวันนั้นถ้าพวกเราร่วมมือกันจริงๆจังๆก็จะได้คืนพื้นที่ปลอดภัยของเราเหมือนสมัยก่อนๆนะคะ
นี่คืออีกก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความคืบหน้าในการสร้างสภาวะปกติและความมั่นคงในระยะยาว เมื่อบทบาทด้านความมั่นคงที่เข้มข้นลดลง และการบริหารจัดการพื้นที่กลับคืนสู่กลไกของฝ่ายปกครอง จะเป็นการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และท้องถิ่นในการพัฒนาพื้นที่อย่างแท้จริง หมุดหมายการส่งมอบพื้นที่คืนนี้ ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของกลไกการปกครองในพื้นที่ แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ารัฐบาลมุ่งมั่นที่จะนำพาชายแดนใต้ก้าวข้ามความท้าทายสู่การเป็นพื้นที่แห่งสันติสุข